สวัสดีค่ะพี่น้อง FC วันนี้มาถอดไพ่ทำนายดวงของท่านพรรคก้าวไกลนะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าจะได้เป็นนายกหรือไม่ตาม FC ขอมาไปเสี่ยงทายทำนายกันเลยนะคะ การเสี่ยงทายทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสี่ยงทายเล่นๆสนุกขำๆนะคะ อย่าจริงจัง FC ขอมาก็จัดให้ค่ะ
พิธาก้าวไกล จะได้เป็นนายกหรือไม่ ลุ้นลุ้น สามใบนะสามใบ จะได้เป็นนายกหรือไม่ หนูดึงแบบกลับมือเลยนะ แล้วก็ไม่ดูนะ หนึ่ง หลับตาดีกว่า สอง สาม นะ จะได้เป็นนายกหรือไม่ ก็รู้อยู่นะ ถ้าเป็นนะ ก็จะสมหวังเลยนะ ถ้าได้แบบผิดหวังนี่นะคะ ไม่ได้เลยนะ เปิดหน้าผากแล้วนะ อ่ะ ไม่ได้เป็น เก้าดำมาเลย ห้าดำ เขาก็เป็นคนดีอยู่นะหกแดงหมายถึงเขาเป็นคนดีอยู่นะเนี่ย เขาเป็นคนดีอยู่นะ แต่ ไม่ได้เป็นอ่ะ อันนี้ไม่ต้องจริงจังนะ อันนี้แค่เสียงเล่นๆนะคะ เสี่ยงทายเล่นๆนะคะเนาะ นะคะ เสี่ยงทายเล่นๆจะไปบอกให้เพิ่นตกใจเด้อ เสี่ยงทายเล่นๆอยู่เดี๋ยวเขาสิด่าข่อยปานโจไบเดนกับอันไอ้ทรัมป์เด้มึงเป็นบ้าติทำน้ำอยู่มึงว่าโจไบเดนชนะได้จังไดอันนี้คือกันเนี่ยคันไปเว้าเพิ่นสิด่าข่อยเด้มึงเป็นบ้าติเพิ่นนำอยู่ มึงบ่เป็นได้จังไดอีนาง <laughs> เก่าดำเนี่ยสิเป็นได้ยังไงข่อยเว้าไปตามไพ่เด้อพี่น้อง แล้วก็อันนี้ไม่ได้จริงจังนะคะเนาะก็แค่เสี่ยงทายเล่นๆนะคะหกแดงหมายถึงนะคะเขาก็เป็นคนดีนะคะ เป็นผู้ชายที่ดีนะคะ แต่นะคะนี่ ค่ะ ว่าเป็นทหารสิได้เป็นคือเก่าบ่พี่น้องเลขหาดำมาเลยเนี่ย เขาเจอนะคะ เขาเจอนะคะ ผู้ชายชาติทหารนะขวางอยู่ นี่ อุปสรรคเลยแหละ
กดกระดิ่งกดติดตามชมคลิปหน้าทำนายดวงคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ ว่าจะได้เป็นนายกหรือไม่สำหรับคลิปนี้นางตัดมาจากคลิปไลฟ์สดทำนายดวงไว้ทั้ง3ท่านแล้ว ทั้ง4ท่านค่ะนะคะทำนายดวงไว้หมดทั้ง4ท่านแล้วคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ชมคลิปหน้าต่อค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ